ก็สวัสดีครับมาตอน EP 2 กันเลยทีเดียวเชียวแม่เจ้าค้างอีกแล้วนะไม่รู้เป็นอะไรนะโทรศัพท์นี่ ค้างได้ค้างดีจริงๆเลยเอ้าเดี๋ยวไปชม Ranger บรรทุกกันต่อได้เลยนะครับ นั่นนะแต่ว่าก็ตกเตียง ปานหนาน้อยตรงนั้น เห็นไปนู่นเปียกๆอยู่เตียงนะ วังนี้ไม่ถึง เรียกง่ายๆว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้านะครับ ก็ต้องตัดมา EP 2 เร็วหน่อยนะเพราะว่าโทรศัพท์ค้างนะ ต้องรีบูตอยู่เรื่อยเลยโทรศัพท์นี้นะเจอแดดร้อนๆเปรี้ยงๆนี่ก็สู้ไม่ได้เลยนะโทรศัพท์นะ ไม่รู้ Ranger จะคนหมดหรือเปล่านะมันยังมีอีกฝั่งนะค่อนข้างจะเยอะอยู่พอสมควรเลยแปลงนี้นะ มาติดไหมตรงนี้ ไม่ติด แห้งมาแล้วนะฝั่งนี้ หยุดก่อนหยุดก่อน ตรงนี้ต้องลาวอีกแล้วนะครับ น่าจะไม่ติด ไม่ติดครับไม่ติดรอบนี้ไม่ติด มาแล้วครับมาแล้ว ตอนนี้รีวิวเรากำลังมาแล้วนะ นี่ลายโคตรใหญ่เลยเดี๋ยว ไอ้ตุกลายนี่ วิ่งตามมาหน้ามืดในลายนี้ใหญ่ใช้ได้ ไม่ได้ครับโชเฟอร์เราบางทีลืมนะ เดี๋ยว ไม่เต็มนะแปลงนี้ ต้องค่อยเอาแปลงนู้นเพิ่มนะแปลงอีกฝั่งตรงข้ามนะแปลงนี้ แปลงว่าใหญ่ๆนะแปลงนี้แต่ว่าให้ผลผลิตที่ค่อนข้างจะน้อยอยู่พอสมควรเลย นะ
ตรวจนั้นยังไม่ได้ถึง ลาย
มันเหมือนกับ ลำต้นไม่ค่อยสมบูรณ์นะแปลงนี้แต่ว่าบางต้นก็ใหญ่ดี บางต้นก็เล็กไปเลยทลายนะ พี่บ้ามากันนี่ก็ได้นี่เดี๋ยวพี่บ้าได้ช่วยดับกันนี่ จอยเข้าไปแถวใช่ ไปข้างในเลย นะครับรีโวก็ไปทุกข้างในก่อนนะข้างในมีโคลนนะครับ ข้างในลำบากก็เอารีโวเราไป นี่ครับโซนนี้ก็จะลายนะใหญ่เป็นพิเศษเลยแหละ ดูขนาดนะ ใหญ่กว่า <laughs> ลำตัวคนยกอีกนะ แต่ไม่ค่อยหนักมากนะแบบนี้ น้ำหนักก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะมันหลวมๆ แต่ว่าวันไหนได้3 ตัน 2เอง ไปเต็มเหมือนนั้น ชิดซ้ายหน่อยโจเฟอร์ระวังหัวตอด้วยมันจะมีตอไม้อยู่นะ ชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย
กั้นกับอยู่ป่าตะวด ครับเอาวันมาดิ
เดี๋ยว ครับ Ranger เราตัวเตี้ยนะนี่ต่อมาให้นะครับ
อันน่ะ
ยางแตกได้นะเนี่ย
ครับครับเดี๋
ไปใจอีกนิดนึงครับ
ยวผมเช็คได้ครับ ครับครับครับ
เดี๋ยว
อ๋อครับครับครับ ตามมันเด้งโทรมาแล้ว
ก็พื้นที่ส่วนใหญ่ของแปลงในหัวนี่ก็ไม่ค่อยเป็นเนินชันสักเท่าไหร่นะ ส่วนมากจะเป็นที่ราบหมดเลยนะอำเภอขนอมเนี่ย ไม่ค่อยชันนะขับสองก็ไปได้ค่อนข้างดีอยู่
โอ้ไม่
เนี่ยเหล็กงอหมดเลยนะทลายใหญ่นะเมื่อวานเดินไป เหล็ก ใส่ท้ายเนี่ย งอกันเลยทีเดียวเชียวนะนี่ต้องงัดกับรถเลยนะ
ไม่ไหวไม่เลยไม่หยกรถเลยแล้ว
นะครับคนยกเรา พลังมหาศาลนะ อย่าไปทำตามนะบางคนไม่มีไอ้ตัวลากนี่ไปงัดเนี่ยมึงรถบุบนะ
ว้าวหลายที่ดีด้วย
ครับโซนนี้ต้นก็จะ
หวานไม่ยกแล้วหวานไปขันม้วนไอ้ยาไม่รู้เลย
ทลายใหญ่
ว่าต่างที่ไร
มีใกล้ทรายแตกละนี่ครับโคตรใหญ่เลย ก็ประมาณ30 โลได้ที่ขนอมแบบนี้ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับ ถ้ากระบี่ก็อาจจะไม่ ยังเล็กนะที่กระบี่ ต้องยอมรับเลยว่าปาล์มกระบี่เนี่ย ที่ผมดูมานะโคตรใหญ่ใหญ่จริงๆก็ยกกันยังไงนะกระบี่เนี่ย เดี๋ยว ก็ยังไม่เต็มนะเดี๋ยวก็เอาไปใส่อีกแปลงนึงนะ โอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนไปเจอกัน นะรีโวบรรทุกปาล์มนะครับ <coughs> สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมแล้วเจอกันนะครับ นี่ไปแล้วครับ